หมู่บ้านเดิมอีกแล้วหมู่บ้านลัดดาแลนด์อีกแล้ว
ไม่ผิดเลยครับ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวถ่ายตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้ถือไม้กางเขนรอเลยถือไม้กางเขนรอเลย อ้าว อ้าว
ล็อก
เฮ้ยโลกชิบหายไอ้เหี้ยมึง
ซ่อนไปซ่อนไปซ่อน
เล่นเลยเล่นเลย
โอเคครับ ready เลย
ready เลยมา ready มา เอา <laughs> ด่านเดิมป่ะเนี่ยครับ
น่าจะด่านไหมครับด่านไหม
โอเคเย่ รอบหน้าเป็นด่านโรงพยาบาลนะ เอาไหม ลองเล่นไหมโรงพยาบาล
โรงเรียน
เอาโรงเรียนก่อนก็ได้เออค่อยไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่เป็นสถานที่ที่น่ากลัวเอาไว้อันดับสุดท้ายเลย หาค่า EMF หาผี
โค้ด
แล้วก็ให้ผีแสดงตัวกับทีม
ให้ แล้วก็ motion sensor
แล้วมึงจะบังทำไมวะ ไอ้เวรดิผีตัวนี้ชื่อบาบาน่าบานาน่าเดวิดเหรอ
ชื่อกล้วย
บา
บาบาร่า
ปาปาล่าอะ ปา
ปานามา
ปานา
บาบาร่า
บา บา
บาบาร่า
บาบาปาล่าเออทำไมชื่อมันอ่านยากจังวะ
มา
บาบาร่าไอ้สัตว์
มาปาร่า
บาปาร่าเดวิดบาปาร่าเดวิดโอ้มึงเปลี่ยนชื่อเหอะไอ้เหี้ย
บอใบไม้สระอาสองรอบอะไอ้สัตว์
บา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 ร่า
กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูป EMF ไฟฉายโอเคเดี๋ยวค่อยมาเอาที่เหลือ หมู่บ้านเดิมอีกแล้วหมู่บ้านลัดดาแลนด์อีกแล้ว อยู่ไหนอีกไฟอยู่ไหนอีกเปิดให้หมดเดี๋ยวให้ปิดที่หลัง
มือบาบาร่า
ใจเย็น มึงใจเย็นๆก่อน ไหนอ่ะเอาอยู่ไหนอ่ะอยู่ห้องไหนห้องนี้ยังไม่มีอะไร ห้องนี้อ่ะ เฮ้ยห้องนี้สองห้องนี้สอง
EMF เหรอครับ
ใช่ครับใช่ห้องนี้สอง
ข้างบนเหรอ
ไหนครับ
เนี่ยข้างล่างห้องน้ำห้องน้ำเอ้ยน้ำเปิดเองได้เอาละผีแม่งล้างหน้าว่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเอาใครเอากล้องมา เอา
ชักโครกเนี่ยผีเข้าห้องน้ำ
เออ ผีแม่งขี้ด้วยเอาไอ้เอาครบเซตเลยเฮีย
ตอนนี้แหละครับ9องศาแล้ว
โอเคเอาปิดทำไมวะ เปิดก่อน
กล้องมาตั้งตรงนี้เลยครับตรงซิงค์เนี่ย
เนี่ยผมตั้งแล้ว แสดงว่าผีตัวนี้น่าจะตายเพราะว่า ตกส้วม
ท้องเสีย
ท้องเสียตาย มา
เฮ้ยขึ้นห้าขึ้นห้าขึ้นห้า
ขึ้นห้า
แอคทิวิตี้
แล้วมึงทำอะไรของมึงนี่ ขึ้น5ผีขึ้น4 -4 -4 ติด4แล้วหนังสือเอาไปมันเขียนได้เผื่อมันอยากเขียนอะไรบอกเรา
ขอ burn หน่อย
แม่งเอ้ย
ขอ burn หน่อย
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ลืมเอากล้องมาอีกแล้วอ่ะจะ ต่อหน้ากูเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งก่อน จะถ่ายกูทำมึงจะถ่ายกูทำไมเนี่ย ผมรู้ว่าผมดังแต่ว่าไม่ต้องถ่ายก็ได้เปลืองฟิล์ม
A few moments later.
ผมรู้ที่อะไรมึงเป็นตัวผู้หญิง
<laughs> Where are you? Give us a sign.
ปิดแป๊บ
รอด้วย
ไม่ต้องห่วงกูอยู่กับมึงตลอดเวลา
เหรอ
<chuckles>
กูต้องอยู่กับบ้านมึงอีกนานไหมเนี่ย
Where are you? โอ้ตอบแล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้เวนใครตกใจ
เย้
ตกใจใจหายใจความเอานึกว่าอยู่
เอา Spirit Box
ไม่นึกว่าอยู่ข้างนอก
ขึ้นสอง
นึกว่าอยู่ข้างนอกกัน3คนเอาเมื่อกี้
โอ้ย
ตกใจเพื่อน
ชื่ออะไรนะบาบาร่า
Give us a sign. Where are you?
Where are you บาบาร่าพูดดิ
Ghost Writing
บาบาร่าอะไรนะบาบาร่านามสกุลอะไรนะ
บาบาร่าเดวิด
บาบาร่าเดวิดมึงมาก่อนมาเอากล้องมาด้วยเตรียมตัวเตรียมตัวเอานะพร้อม
เอา
ใครเข้ามาวะ
นะ พร้อมนะ
เฮ้ยแป๊บนึงเออพร้อม
บาบาร่าเดวิด where are you?
บาบาร่า
บาบาร่าเดวิด where are you? Fuck you บาบาร่าเดวิด หุ้ยไฟดับไฟติดไฟติดไฟติด เฮ้ยไฟติด
เอาเลย
ใครอะ
เขาอยู่หลังมึงหมดเลย
เฮ้ยไฟติดไฟห้องน้ำติดไฟห้องน้ำติด เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาถือไม้กางเขนรอเลยถือไม้กางเขนรอเลย
I'm sorry I'm sorry
บาบาร่าเดวิด fuck you
ไปดีกว่า
เดี๋ยวดิอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนดิ
ดู Ghost Orb ไง
เดี๋ยวนะขอเช็ค
ไฟดับแล้วเหรอไฟดับคุณลินไฟดับ
ไฟดับเอาแล้วเอาแล้ว
ไปดูสมุดหน่อยครับมันมีสมุด
เดี๋ยวสมุดมันอยู่ไหนอะ
มาด้วย
ห้องน้ำเหรอ
โอ้โห สมุดอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวดูค่ากราฟหน่อยครับว่าผีมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้อยู่แค่หนึ่งครับหนึ่ง
โอเคงั้นไปได้อยู่ได้อยู่
โอเคไป
ไปเฮ้ยสมุดเขียนแล้วเขียนแล้วชงถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
โอเคได้ เจอ Ghost Writing
โอเค
ตัวออฟแล้ว
ไป บาบาร่าเดวิด
ถ่ายรูปผีนะ
fuck you อ้าว Can you hear me? Can you hear me?
โชมีบาบาร่าเดวิด
โอ้ใจกล้ามากอยู่หน้าประตูทุกคนเลย
<laughs> อะไรก็ไม่ เข้าไปดีใครเข้าอ่ะ อันนี้เอาน้อยออกมาเอาน้อยออกมา เอาน้อยออกใครเข้า
เข้าไปด้วยกันนี่แหละ
เอามาเข้ามาด้วยกันมาด้วยกันมา
ตากล้องอยู่ข้างหน้าตากล้องอยู่ข้างหน้าเลย
ตากล้องไปตากล้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เขียนรอเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คิดอะไรเอาโอเคมาเตรียมตัว เอาเวทเอาเดี๋ยว
A few moments later.
ที่บ้านไฟ
Where are you รู้อยู่ห้องนี้วะ
Kill him kill him
อุ้ยตกใจอุ้ยเฮ้ยเจอแล้ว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 นี่ไงนี่ไง
คิว ผีค้านผีค้าน จูออนจูออนจูออนออกไหมครับ
มันขึ้นไป
ออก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 
ออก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 เอามึงเปิดประตู
ประตูล็อกซ่อน
เปิดไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายชิบหายเข้าห้องห้องหน่อยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เอาว่ะจูออนก็มาว่ะ
ทางนี้ครับ ผีใหม่ผีตัวใหม่ผีค้าน
ผีคานว่ะโอ้โหไม่คานขึ้นบ้านเลย เฮ้ยปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
โอ้ย
อุ้ย
ถ่ายติดชัดเจนมากรูปตอนนี้
ดูรูปเลยครับ
<laughs> เห็นเลยอะ เห็นเลยอะเอาเจอแล้วนี่ไงนี่ไง
จูออนจูออนจูออนออกไหมครับผีคานขึ้นบันได
มันขึ้นไป อันนี้สารเราเป็นหลักฐานเลยนะครับ
อันที่สามเป็น Ghost Writing ครับ
Ghost Writing
ผีเขียนสมุด
โอ้ใช่ใช่ลืม Ghost Writing
อันที่สองอะไรนะ Spirit Box
นะครับ
Spirit Box
นะครับกลับขึ้นรถกัน
โอเค
อู้
เถอะครับ
อุ้ยตูดงอนมากอะ
bye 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 bye
Thank you thank you <laughs>
อ้าว อ้าว
แล้วผีล็อก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลอกชิบหาย
ผีล็อก
ไอ้เหี้ยมึง
ซ่อนไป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 ซ่อนที่เดิม
เฮ้ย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 
ขึ้นบันไดไปมันขึ้นบันไดไปมันขึ้นบันไดไป
เอาเหรอขึ้นมาได้แล้วใช่ปะ
ไปคานลงมาแล้ว
เอาชิบหายแล้วอีกไง
มาคานแล้ว
ตาย
อ้าวชงตายแทน <laughs> อ๋อเอาชงอยู่เอาชงอยู่บ้านเหรอ
แล้วไม่ครับอยู่นอกประตูแล้วทีนี้อยู่ชิดประตูไปหน่อยแล้วผีเดินมาหา
อ๋อเอ้ยคุณรอดเฉย
ออกมาเลยครับออกมาเลย
คือ
ไอ้
กูยืนอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยแต่กูมาตายตรงบันไดคือ
อ้าวใช่ไง <chuckles> บีบคอไง
ปีคอ
กระเด็น
เป็นไงอะมึง
เป็นไง
ก็ตอนแรกอะเราบอกเขาว่าเราบ๊ายบายไงคือเราจะกลับแล้วเขาไม่ให้เรากลับไงเขาเลยบอกอยู่กับกูก่อน
ล็อกประตูดักเลย <chuckles>
ไอ้เหี้ย
ตอบยังครับเนี่ย
กูจะไม่เข้าใกล้อีกแล้ว
เหลือตัวเดียวเนาะสปิริต โอเค
มี
หน้ามึง
เอาแม้กางเขนไปกินซะฟิว
กูอยู่หน้ามึง
สีแดง
หากูไอ้สัตว์
อ๋อ
ใส่ชุดนอนด้วย <chuckles>
นี่ไงผีจูออน นี่ครับตามภาพเลยใส่ชุดนอนด้วยโอ้โห แหมตูดงอนเชียว
บอกแล้ว มันท้องเสียไง
โอ้ท้องเสีย
<chuckles>
<laughs> คือเบ่งขี้เยอะไปหน่อยหมดแรงนะขันขึ้นบันได <laughs> ขันขึ้นบันได
คลาน คลาน คลานกลับห้องนอนมานอนท้องเสียไง